พี่เกดเห็นมือในเห็นปืนในมือฉันไหม
ไม่อะ
วันนี้เราจะเอาไอ้พวกนักโทษคลาสดีเอาออกมาเข้าไปในกรงของสัตว์ทดลอง SCP
อ๋
อืม
ปล่อยฉันออกไป
อ
เอ๊ะ
ฉันอยากออก
ไปดู มันพยายามพังกรงออกมาแล้วนี่ นักโทษคลาสดีสุมนี ออกมา หยุดอย่าคลั่งอย่าคลั่งเดี๋ยวยิงเดี๋ยวยิง
ยิงไง
ขอข้าวหน่อย พวก
อยู่
นักโทษคลาส
กูไม่ให้ข้าวมา
เฉยๆก่อน
ดีจูบิ
สามวันแล้วอ่ะ
ออกมาเอาไม่ต้องออกละ
อ้าว
ออกมา วันนี้ฉันจะให้พวกแกไปทดสอบศักยภาพของสัตว์ทดลองของพวกเราที่พวกเราเก็บมันมาได้
เออ
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน เดี๋ยวก่อน
ปาระเมาะ
ยัง ยังเหลืออีกตัวหนึ่งยังไม่ได้ออก
ว่าไง เอาเหรอ
เอาอีกต้นเหรอ
เดี๋ยวฉันขอนักโทษคลาสอ้าวพานลงออกมา
ขายพันลง
กวาดกวาดที่นอนอยู่
ออกมา
พานลงออกมาเร็ว
นอนขี้เลอะกวาดที่นอน่อยู่
อะโธ มันมีโลพานลงด้วย เฮ้ย
เริ่มห้องไหนดีอ่ะ
งั้นงี้ดีกว่า ฉันว่าเราเริ่มตั้งแต่ซ้ายมือสุดดีกว่าตรงนี้ตรงนี้
โอเค โอเค โอเค
ซ้ายมือ
ว้าว
อุ้ย
อะไร
ดูนี่ดิ สิ่งมีชีวิตของ Trevor
โอ้
Creator
อ้อ
ก็จะมีเป็นเจ้าหนอน นี่คือหนอนรถไฟนะหนอน
ว้าว
อ่า
รถไฟครับ
เขมือบ แล้วก็มีเป็นเอ่อ Siren Head ด้วยอ่ะ
อุ๊ย มี Siren Head ด้วย คนดัง คนดัง
งั้นเราเริ่มจากห้องนี้เลยดีกว่า
ไปๆ
อุ้ย
ๆ ๆ อ้าว ห้องไหน?
อุ้ยมันมีอีกเยอะเลยดูดิ
อุ้ย
โอ้โห
มันยาวมากนะ
โอ้
โอ้
วันนี้เราจะเปิดบทไหมเนี่ยเจ๊แป้ง
ย นั่นน่ะดิงั้นเราเริ่มจากเปิดเอ้ยอันนี้ดีกว่านี่อะไรอ่ะเขาเขียนว่า scp ศูนย์หนึ่งหนึ่ง Class Safe
คือตัวอะไรอ่ะ
เจ้าตัวนี้ไม่เป็นอันตราย
ลองดิ หวัดดี
เฮ้ยนี่มันคลาสลุงพันโลงปะเนี่ย
เออเหมือนพี่ไมค์เลยอะ
เออลุงพันโลงหรือเปล่าอ่ะ
แล้วทำไมตัวเขาขาว ว้าย
อะไร
พี่กิตพี่กิตไอ้บ้านี่
อะไร
ฮะอย่าแป้งแป้งอะไรเนี่ย
อยู่ดีๆตูดดำมาเลยอะดูดิ ออกไปเลยนะ อีอีอี
เออเราขังตัวเองอยู่ในนี้ดีกว่าเจ๊แป้งไม่เล่นกับพี่กิตแล้วทำคนอื่นตกใจ
อี
อะไร
อ่ะ
พี่กิตตกใจจริงอะเมื่อกี้นึกว่าเป็น
อ่ะ
ยิง
ตัวที่แบบ monster อะ
ยิง
แล้วคุณตูดดำมากด้วยอะดูดิแล้วคุณถือถาดอาหารด้วย
ไม่ไหวนะ
กินข้าวไหมครับ
พี่เขาบอกว่าตัวนี้ก็ class safe เหมือนกัน อะ
เฮ้ย
เฮ้ยเอ้ยระวังระวังตอนนี้
บอสปรากฏตัว
มีผู้บุกรุกมีผู้บุกรุก
อุ้ย
พี่ไม้เหมือนว่าเพื่อนของเราจะโดนย้ายไปที่ไหนสักที่หนึ่ง
เอ้า
ฉันไม่ฉันไม่กดผิด
มาแล้วเจ๊
เฮ้ยหวัดดีเราอยู่ฝั่งนี้เราอยู่ฝั่งนี้
ตายเถอะ ฝั่งไหนอะ
เอาหวัดดีพี่กิตหวัดดีพี่กิต
ตัวนี้เปล่าวะ
เราทำยังไงกันดีอะ
ทุกคน
ยิงมันยิงมันทำปืนยิงมัน
ทุกคนอยู่ที่ไหน
ฉันยิงอยู่
เฮ้ยเราอยู่ไหนเนี่ย
จุ๊บแจงปืนยิงมัน
กิน
ทำไมเราฆ่าแต่ทุกคนอะ
กินหนีหนี
อุ้ยเราเราหลงแล้วตอนเนี้ยเราว่าไม่ใช่แล้ว
เจ๊แป้งโอ้ยมันจะบุกเข้ามาแล้ว
ฉันว่าเราต้อง reset เราต้อง reset
ไอ้
เซ็ตเหรอ
ไอ้
ปังยิงปังยิงมันปังยิงมัน
พี่ใจยิงหน่อยสิล่อให้ล่อให้
ฉันยิงอยู่เนี่ย
ผม
เออมันจะกินหนูแล้วเนี่ย
ผมเป็น SCP ที่ยิงปืน SCP ใส่ SCP ด้วยกัน
เอาล่ะตอนนี้หนูกำลังโจมตีมันเจ๊แป้งหนูไม่รู้ว่าหนูทำถูกไหมแต่หนูจะพยายามไม่ให้มันเข้าใกล้ห้องทดลองเรามากที่สุดแล้วกันนะ
โอเคปางสู้ๆ
เฮ้ยสู้
สู้นะ
มัน
หนูโดนตีเกือบตายแล้วช่วยด้วย
อ้าฉันไม่ได้เข้าไปในห้องนั้น
สู้นะ
เอ๊ะมันไม่ได้อยู่ในห้องหนูอยู่ข้างนอก
ไม่ได้เข้าเหมือนกัน
มันจะตายแล้วมันจะตายแล้วอีกนิดเดียวอีก
มันตัวใหญ่มาก
ข้างนอกเหรอ
นิดเดียว
แสดงว่าพวกเขาออกไปนอกสำนักงานพี่ไหม
ช่วยกันยิงช่วยกันยิงช่วยกันยิง
เฮ้ยตายแล
มันตายแล้ว
ตายแล้วตาย้แล้ว
ว
เราออกได้ไหมเราไม่ต้องออกหรอก
อ่ะเดี๋ยวพวกเรารอเขาในห้องดีกว่า
เราสำเร็จ
SCP ดีใจด้วย
เฮ้ยนี่ไง
สวัสดี
เจ้
มาแล้วมาแล้ว
เฮ้ย
โอ
เขาสู้กันตั้ง้นานอ่ะ
ฉันออกไปรบมา
พวกเธอนี่สุดยอดมากเลยอ่ะ
ฮะ
ยังเหนื่อยอ่ะ
พี่กิตสู้จนตูดดำเลย
เราสู้จนตูดดำเลยอ่ะ
อันนั้นดำอยู่แล้ว
ไปะ
ยิงแล้วเลย
งั้นตอนนี้เราเริ่มมาเปิดทีละห้องเลยดีกว่าเริ่มตั้งแต่ห้องแรกห้องนี้เลยนี่นี่นี่
อืม
SCP ศูนย์เก้าสาม
อะไรอ่ะตัวอะไรอ่ะ
ไม่รู้อ่ะมันเป็นประตูสีแดงๆเฮ้ย
ไหนอ่ะ เข้าไปไหม
เข้าได้เหรอ
อุ้ย
อุ้ย
โอ้โ
เอ๊ะ
โอ้
ตัวนั้นเหรอ
ห
อะไรน่ะโอ้
SCP อะไรอ่ะ
เจ้าตัวนี้เหมือนมันเป็นลำโพงเลย มันพยายามที่จะกรอกหูพวกเรา
เฮ้ย
พวกแกเข้ามาในที่ของฉันทำไม
เฮ้ยเดี๋ยวพี่ไปคุยเดี๋ยวพี่ไปคุยกับเพื่อนกัน
ฉันจะใช้พลังเสียง ตะโกนว้าย
อ้าวเพื่อนเพื่อนกันอะไรไม่เอาอย่าเพื่อนฆ่ากันเนาะ
ช่วยกันยิงช่วยกันยิงมัน
หนูยิงอยู่หนูยิงอยู่หนูยิงตูดมันมันไม่มีตูดทำยังไง
อย่าทำร้ายพี่กิตอย่าทำร้ายพี่กิตนะไม่ใช่ SCP นั่นคือเพื่อนของพวกเราพี่ไม้ใช้ปืนของ
โอเค เอ
อ้าว
นาย
อ
โอ้สวยสวยสวยสว
เออ
โอ้โ
ย
อ้าว
ห
อุ้ยเจ๊แป้ง
ก็ไม่เท่าไหร่นี่นายเจ้า SCP ศูนย์เก้าสาม ตัวนี้อ่ะ
ใช
ห่นูว่านะเราควรจะออกไปจากที่นี่เหมือนมันจะเป็นอมตะยังไงก็ไม่รู้อ่ะ
มันกลับมาเกิด
เฮ้ยมันกลับมาอีกแล้วเร็วๆรีบเอาเร็วๆเร็ว
เดี๋ยวหนูลองวิ่งไปเล่นกับมันเอ๊ะจับ
พวกเรา
ไปดิไปดิ
หน้าจับว้ายอุ้ยอุ้ยอุ้ยกันไรอุ้ย
พวกเรายิง
โอ้โห
โอ้ยโอ้ย
มัน
เจ็บไหมเจ็บไหม
ปาข้าวมาเร็ว
อุ้ยตัวมันใหญ่มากเลยอะตัวมันใหญ่มาก
พี่แป้งหนูรู้สึกเหมือนหนูผื่นขึ้นเลย
ตายซะ
เฮ้ยไอ
อ่ะ
เดี๋ยวนะพอมันตายแล้วพี่ขิงงอกขึ้นมา
ไม่ใช่พี่ก็เดิน
ว้าวพี่กิตเป็นลูกของมัน
อ๋อเหรอ
พี่ก็เดินเข้ามา
นึกว่านึกว่าพี่กิตเติบโตจากตัวปลาไหลมอลเล่
แต่ปลาไหลมอลเล่ตัวนี้เนี่ยโอ้โหน่ากลัวนะเนี่ย
ใช
พอเหอะพอเหอะพอเหอะเราไปดูตัว
่
ตัวใหญ่มากเลยอะ
อื่นกัน
กินข้าวเปล่า
ฉันว่าตัวนี้น่ากลัวกว่าไอ้เจ้าจระเข้เน่าเฟะอีกนะเนี่ย ตามตามเสียงปืนฉันมา
หนูยิง
โอเค
มามา
เฮ้ย ฉันรู้สึกได้ยินเสียงแปลกๆ
ไม่เห็นมีอะไรเลยพวกพี่อะกลัวห้องสีเหลืองกันทำไมไม่เข้าใจจริงๆ
ฉันได้ยินเสียงเหมือนกัน
เธอจำไม่ได้เหรอตอนนั้นที่เราแบบว่าเจอเทรคอะ
อ๋อ
มันก็อยู่ในห้องพวกนี้ไม่ใช่เหรอ
เทรคใจดี
ใจดีตรงไหนล่ะตายตลอดเอ้ย
เอ้ยเจ้ยเอ้ย
เฮ้ยเฮ้ยอะไร
อะไรอะไรอะไร
เออ
อะไรอะไร
มี
ตันทางตันทางตัน
อ๋อแค่ทางตัน
เฮ้ย
ตกใจหมดเลย
อะไรอ่ะ
เมื่อกี้เสียงน้ำ
เมื่อกี้ เมื่อกี้มีอะไรไม่รู้สีดำๆโอ้ยอีกแล้ว
ว้า
อะไรวะ
ตกใจหมดเลยพี่กิต
อะไรวะ
พี่กีพี่เป็นอะไร
เออ
พี่กิตชอบเป็นตัว
พี่เป็นอะไร
เป็นอะไรวะนะ
ละครลับอ่ะ พี่กิตคุณแบบสุดยอดอ่ะ
ทำไมขยันแปลงร่างจังเลยนะ
มันไม่มีอะไรเลยในเนี้ยโอ้โห
ห้องนี้อาจจะเป็นการจำลองห้องอย่างเดียวก็ได้
เอ้าแล้วนี่แล้วนี่ทางออกอ่ะ
เฮ้ยไปพวกเราเข้านี่ดีกว่า
ไหนอะ ไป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 
โถเอ้ยก็แค่ฉากแบบเฉ
นึกว่าจะแน่
ยๆอ่ะปะโถ
อ่อนมาก
โอ้
แต่พี่กิตนี่มีหน้า
ไหนดู
realistic นะเนี่ยดูดิ
โผล่มาด้วยโคตรเท่อะ
เฮ้ย
เฮ้ยบอสมาอีกแล้ว
เฮ้ยมีบอส SCP มา
ไปหาบอส ไป ตัวเดิมปะเนี่ย
เฮ้ยตัวอะไรอ่ะ
อุ้ย
อะไรอะแมงแมงวัน
เฮ้ย
เยล
ทำไมมัน
เขียวเหรอ
ลี่ตัวเขียว
เขียวๆอะ ลงมากันทุกคน
เอาล่ะรีบมาได้แล้ว
นี่มันเบ
ฉันจะกำจัดพวกแกทุกตัวให้หมด
นี่มันเบแม็ก
นี่มันตัวอะไรเนี่ย หน้ามันเป็นกระดูกส่วนอ้าย
อ้า
อ้าย
ไอ้คนอ่อนแอมาฆ่า SCP
ส่วนตัวของมันน่ากลัวสุดๆเลย
ไม่นะเจ๊แป้ง
อุ้ยหน้ามันเป็นกระดูกอะปังดูดิ
โอ้หนูมองมองไม่เห็น
นี่มันคือเยลลี่หน้าคน เฮ้ย มันนี่ฉันจะยิงไปที่
มันยิงอยู่
จุดอ่อนของมันคือตูดจุดอ่อนของมันคือตูด
ว้าย
หนู
อุ้ย
หนูมองอะไรไม่เห็นแล้ว
วางมันคือ ปางตาย
มันคือเอเลี่ยนมันคือเอเลี่ยน ช่วยกันยิงช่วยกันยิงเลยเข้า
ปังน่าจะได้รับการติดพิษอะฉันว่า
หนูติดพิษหนักมากเมื่อกี้
เออ
เฮ้ยมันตายแล้วมันตายแล้ว
หนูมาช่วยแล้วหนูมาช่วยแล้ว
มันตายแล้วปัง
อ้าว โอ้โห
อุ้ยประตูสีแดงแป๊ด
ขอให้มันท้าทายจริงๆเหอะ
มันอันตรายแน่นอน
เฮ้ย
อุ้ย
น่ารักจัง
น่ารักอ่ะ
โอ้โหพี่แป้ง
ฮะอ้าว
เจ๊แป้งให้หนูมาดูอะไรเนี่ยมันมันน่ารักเงี้ย
อ้าว
นี่มันมอนเตอร์อิงวะเนี่ย
โอ้
ปางยามันกำลังจะเขมือบเรา
ไหนอะไม่เห็นจะมีอะไรเลยเจ๊มานี่ดิ
นี่ไงมันกำลังจะเขมือบเราแล้ว
มันต้องไปทางนี้หรือเปล่าล่ะ
นี่นี่ตรงนี้แหละปางตรงนี้ตรงนี้
ฮะ
เฮ้ยระวังนะ
เฮ้ย
แหม
มีคนแปลงร่างอีกแล้วนะ
อุ้ยนั่นไงเจ๊แป้งน่ารักมาก
โอ้โหน่ารักตรงไหน
ข้างในเนี่ยมันจะมีรูปร่างคล้ายๆกับคนที่โดนตรึงไว้ในปากซึ่งรถไฟเขมือบอันนี้เนี่ยเป็นรถไฟที่กลืนกินทุกอย่างและมันจะชอบออกมาตอนตีสาม
โอ
ตอนตี้สามเหรอ
มันไม่มีความน่ากลัวเลยนะหนูขอบอกตรงนี้
ขอดูหน้ามันอีกทีนึงแล้วกันว่ามันน่าเอ็นดูขนาดไหน
มันน่าเอ็นดูมาก อุ้ยข้างในมีที่น่ากลัวกว่านี้อีกเจ๊แป้งเข้ามาดิ
ได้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 
เลิกไปสนใจเจ้ารถไฟมุ้งมิ้งอันนั้นเถอะน่าดูดิเจ๊แป้งกลัวไหมอะ
เฮ้ยฉันจะยิงมันปางยิงมัน
ถ้าเกิดโดนกินได้ไหม
เฮ้ยถ้าเรายิงไม่ได้มันอาจจะตายก็ได้นะ
เอื้อ
เอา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 พี่กิต
มันฆ่าพี่กิตไป
มันโหดอยู่เหมือนกันนะนี่
พี่กิต เฮ้ย
โดนกินไปแล้ว
แล้วก็มีระบบรักษาความปลอดภัยเยี่ยมยอด
เอ๊ะใครเปิดอะ
เอ๊ะ
ว้าว ไหนอ่ะ
ไม่เห็นมีอะไรเลยอะ
ไม่เห็นมีอะไรเลย
เป็นห้องที่ว่างเปล่า
เฮ้ย เฮ้ย
อะไร
อะไร
เฮ้ย
อะไรจอ
ทำไมอยู่ดี ๆ ทำไมอยู่ดี ๆ จะตายอะ
โอ้โอ้นั่นดิ
ฮะ
เฮ้ย
ควันพิษหรือเปล่า
มันมีสารพิษข้างใน
จริงเหรอ
โอ้โหเจ๊แป้งหนูหนู
อ้า
อ้า
หนูเขียวเลยเนี่ยหนูเขียวเลย
ทุกคนมานี่มานี่มานี่มาห้องนี้
เฮ้ยปังปังปังหน้าเขียวมากจอก็หน้าเขียวเหมือนกัน
โอ้
มันน่าเกลียดทุกคนนะ
ไม่ไหวแล้ว
เอ้ยหนูเดินไม่ค่อยไหวแล้วนะเจ๊
ต่อไป ตัวนี้คือ SCP ร่างไฟอุ้ย
ผมฝลิงว้า
ไหนอะ
อ้า
ว้ายไอ้หนูวิ่งหนีไม่ไหว
อ้า
ไอจอโดนฆ่าไปแล
ช่วยด้วย
้ว
เฮ้ย
ปัง
ยังไงทุกคนพร้อมเผา
โอ้โห
ลาก่อน
ตายหมดเลย
พี่กิตเป็นในตัวบ้าอะไรเนี่ยไอ้เดี๋ยวเดี๋ยวพี่ไปพี่ไปมันมา
โอ้ย
ไม่มีอาวุธไม่มีอาวุธ
ไปเอาปืนมาเอาปืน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 
ลืมลืมแปลงร่างไม่มีอาวุธลืมใส่เสื้อ
พี่แจง
เฮ้ย
ฮะ
ฉันว่าพวกเขาน่ะพาเราไปตายชัดๆ
ใช่ เขาพาเราไปตาย